ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะทัพช้างศึกชุด U ยี่สิบสาม ปีเซอร์ไพรส์โค้ชใหม่ผู้รักษาประตูในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางตีน้อยออยเออร์นะฮะ comeback ทัพช้างศึกกันอีกครั้งโค้ชตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลอดีตนายด่านจอมดึบมือหนึ่งของทีมชาติไทยกลับสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งโดยโค้ชตีสินทวีชัยจะเข้ามาผนึกกำลังกับหัวหน้าโค้ชคนใหม่ชาวญี่ปุ่นทาคายุกินิชิกายะด้วยการเป็นสตาฟโค้ชผู้รักษาประตูให้ทัพช้างศึกชุด U ยี่สิบสาม ปีซึ่งมีภารกิจสำคัญพาทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีทวงคืนแชมป์เหรียญทองซีเกมครั้งแรกในรอบ แปด ปีโดยเหรียญทองล่าสุดที่ไทยสามารถทำได้ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะพาทีมบุกไปคว่ำเจ้าภาพมาเลเซีย หนึ่งต่อศูนย์ ที่ประเทศมาเลเซียเลยนะ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าวางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะเห็นโค้ชตีของเรานะครับผมเข้ามาช่วยนะครับทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้กับชุด U ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันด้วยครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่ออิหร่านสรุปผลดวลทีมชาติไทยก่อนจะเปิดฉากฟุตซอลโลกในครั้งนี้โดยสื่ออิหร่านนะครับรายงานข่าวว่าทีมชาติอิหร่านเนี่ยชุดเตรียมลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศอุซเบกิสถานลงทีมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยณสนามโอลิมปิกประเทศอุซเบกิสถานโดยการรายงานข่าวจากสื่ออิหร่านระบุเลยนะว่าทีมฟุตซอลอิหร่านฟุตซอล ทีมฟุตซอลโลกเนี่ยลงทีมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยด้วยเวลา เก้าสิบ นาทีโดยทั้งสองทีมพบกันครั้งสุดท้ายในศึกเอเชียนเนชั่นคัพ สองพันยี่สิบสี่โดยสื่ออิหร่านระบุเลยนะว่าเพื่อจะเตรียมความพร้อมและป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก่อนจะเริ่มเกมการแข่งขันพวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมยุทธวิธีทั่วไปเช่นการเล่นแบบ power play การแข่งขันฝึกซ้อม สามสิบ นาทีเป็นต้นโดยในการซ้อมร่วมกันในครั้งนี้นักเตะทีมชาติทุกคนต่างก็เตรียมตัวกันได้อย่างเต็มที่การแข่งขันดังกล่าวในการเป็นการแข่งขันแบบปิด มีข้อตกลงว่าจะไม่มีการเปิดเผยผลการแข่งขันแต่มีการรายงานข่าวนะว่าทั้งสองทีมจบลงด้วยผลเสมอกันก่อนศึกฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดฉากขึ้นในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอยากวัดกับรัสเซียสักหน่อยช้างศึกเตรียมที่ทะยานท็อป หนึ่งร้อยไร้พ่ายเหงียนเจ็ดนัด โดยคืนนี้ ฟีฟ่า International A Match ของไทย จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เตรียมแผนอุ่นเครื่องสองเกมนะฮะ แต่ว่าพายุดันไม่เป็นใจ มีอันต้องยกเลิกเกมกับรัสเซีย ทีมอันดับที่ สามสิบสาม ของโลก ทำให้เหลือแค่เกมกับเวียดนาม เจ้าภาพนัดเมื่อคืนนี้ ผลปรากฏว่าไทยเกือบจะหลับแต่ว่ากลับมาแซงชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง และนั่นทำให้สถิติของไทยไม่แพ้เวียดนาม เจ็ด เกมติดต่อกันแล้ว คือเสมอศึกคัดบอลโลก ศูนย์ต่อศูนย์ เสมอศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ สองต่อศูนย์ เสมออาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ ศูนย์ต่อศูนย์ เสมอกับทางด้านของอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง สองต่อสอง ชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง หนึ่งต่อศูนย์ และก็ชนะฟีฟ่าเดย์ สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้นั่นครับ ซึ่งนั่นเป็นเกมการบุกชนะที่สนามหมีดินครั้งแรกในรอบ เก้า ปี นัดสุดท้ายที่ไทยทำได้ต้องย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทีมชาติไทยชนะไป สามต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบห้า โดยสถิติในการยิงเวียดนาม เก้า ไทย ห้า ยิงเข้ากรอบเวียดนาม สี่ ไทย สาม ครองบอลเวียดนาม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไทย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลเวียดนาม สี่ร้อยหกสิบหก ครั้ง ไทย สามร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง ความแม่นยำในการรับส่งเวียดนาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไทย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เตะมุมเวียดนาม สาม ไทย สอง จากตัวเลขจะเห็นได้ว่าเกมนี้ทีมเจ้าบ้านครองเกมได้มากกว่า บุกใส่ไทยได้เยอะกว่า มีโอกาสยิงประตูได้สูงกว่า แต่ว่าจบด้วยการพ่ายแพ้นี่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ หก ปี ที่ไทยมีสกอร์ตามหลังคู่แข่งก่อน แล้วพลิกแซงชนะ โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในเกมที่พลิกชนะอินโดนีเซีย สี่ต่อสอง ในรายการ เอ เอฟ เอฟ สองพันสิบแปด ในครั้งนี้ทั้งนี้ประตูของไทยเกิดจากแข้งต่างแดนทั้งสองคน โดยเฉพาะประตูชัยจากทางด้านของแพทริกกุสตาฟสัน แข้งนาราคลับในศึก เจ ที ที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในวัย ยี่สิบสาม ปี โดยการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง พร้อมกับยิงประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ในครั้งนี้ เพิ่มเติมกันอีกด้วย เราเจอกองหน้าตัวใหญ่ที่สามารถพักได้ ชนได้ หาพื้นที่ได้ดี นอกจากยิงประตูแซงชนะได้แล้ว ยังมีแอสซิสต์ประตูแรกได้อีกด้วย หากจะไม่ให้เป็น เอ็ม โอ เอ็ม ก็เหมาะสมแล้วจริงๆในครั้งนี้ อีกอย่างที่ทำให้แฟนบอลไทยได้มีรอยยิ้มเพิ่มเติมจากการบุกชนะทีมคู่ปรับร่วมอาเซียน คือคะแนนอันดับโลกที่เตรียมทะยานขึ้นสู่ท็อป หนึ่งร้อย โดยคะแนนฟีฟ่าบวกเพิ่มเป็น สี่จุดห้า คะแนน ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์แปด คะแนน ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลกอีกครั้ง ทั้งนี้ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ถึงนี้ ส่วนด้านเจ้าอาเซียนนะฮะ อดีตเจ้าอาเซียนอย่างทีมชาติเวียดนามอยู่ในช่วงโคม่า โดยแท้เลยก็ว่าได้ โดยปี สองพันยี่สิบสี่ แข่ง สิบ นัด ชนะไป หนึ่ง แพ้ไป เก้า นัด หลังในปีก่อนเนี่ยทะยานขึ้นไปอยู่สูง อ่า อันดับที่ เก้าสิบ สี่ แต่ปัจจุบันเนี่ยส่อล่วงลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของโลก ด้วยผลงานทำงานที่น่าผิดหวัง โดยทีมชุดนี้ของอิชิอิจะต่อยอดไปถึงโปรแกรมในช่วงเดือนหน้าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ กันยายนตุลาคม ที่สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลา โดยทีมชาติซีเรียอันดับที่ เก้าสิบสาม ของโลก ทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก ทีมชาติทาจิกิสถานอันดับที่ หนึ่งร้อยสาม ของโลก ทีมชาติฟิลิปปินส์อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลก ผลงานจะเป็นเช่นไร โปรดรอติดตามกันต่อไปครับ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าตามติดตามเชียร์รอชิดติดขอบสนามฟุตบอลไทยเลยนะฮะ เพราะว่าเรารักทีมชาติไทยของเราจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงไทยรัฐทีวีคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด สี่ ทัวร์นาเมนต์อาเซียนนะ โดยไทยรัฐทีวีสื่อชื่อดังแถลงข่าวปิดดีลยักษ์ใหญ่คว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอล สี่ ทัวร์นาเมนต์สำคัญระดับอาเซียน โดยไทยรัฐทีวีเผยความร่วมมือในครั้งหน้าประวัติศาสตร์ร่วมกับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่าอาเซียนฟุตบอลเฟเดเรชั่นหรือ เอ เอฟ เอฟ และก็ Sport Five Agency การตลาดกีฬาระดับโลก ครั้งนี้ได้รับสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลระดับภูมิภาคที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ถึง สี่ ทัวร์นาเมนต์ โดยซึ่ง สี่ รายการหลักของ เอ เอฟ เอฟ ที่ไทยรัฐทีวีเตรียมถ่ายทอดสดมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นะฮะ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ สอง ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพช้อปปี้คัพนะฮะ สองฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และก็ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แล้วก็ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรืออาเซียนวีเมนแชมเปี้ยนชิพในครั้งนี้ ข้อสุดท้ายนะผมรายการที่สี่คือฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หรือว่าอาเซียน ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพในครั้งนี้ ซึ่งภายในการแถลงข่าวครั้งนี้นำทัพมาโดย คุณดลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคุณวชิระวัชรพล ประธานทางด้านของเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจร่วมไทยรัฐทีวี และก็ไทยรัฐออนไลน์ มาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคุณวัชระวัชรพล ประธานทางด้านของเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจร่วมไทยรัฐทีวี และก็ไทยรัฐออนไลน์ กล่าวถึงความร่วมมือกันในครั้งนี้ บอกว่า นี่นั้นคือก้าวสำคัญที่จะทำให้แฟนบอลชาวไทย ได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยเนื้อหาที่เข้มข้น ทั้งการอัปเดตข่าวสาร และการวิเคราะห์เจาะลึกตามสไตล์ไทยรัฐทีวี และขอขอบคุณทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน และก็สปอร์ตไฟท์ที่ให้โอกาสไทยรัฐทีวี ได้รับหน้าที่ Official Broadcaster ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการ คุณดลพันธ์ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวว่า สำหรับสถานการณ์ฟุตบอลทีมชาติไทยในปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างจะท้าทายทั้งนักกีฬาและก็ทีมงานหลังบ้านทุกคนเราทำงานกันอย่างหนักตั้งใจเต็มที่เพื่อจะคว้าชัยชนะมาให้จงได้คนไทยได้มีความสุขกันทั้งประเทศต้องขอบคุณแรงเชียร์จากคนไทยทุกคนที่ยังคงมีให้เราอยู่เสมอมาฐานะตัวแทนของสมาคมแป้งเองนั้นรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ไทยรัฐทีวีเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอีกสี่รายการใหญ่ระดับอาเซียนโดยทางด้านของสมาคมหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าการร่วมมือกันของภาครัฐไทยทางไทยรัฐทีวีกับสมาคมฟุตบอล และก็สปอร์ตไฟท์จะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยเพื่อจะให้ถึงเป้าหมายที่พวกเราได้วางเอาไว้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ